เอออาจารย์เสนอหรือยัง คุณหมอลำเสนอหรือยังครับ
กลุ่มหมอลำเสนอเสนอแล้วค่ะอาจารย์แต่ว่าเครื่องมือยังไม่ส่งค่ะ
ไอ
อ๋อกลุ่มหมอลำเสนอแล้วสามกลุ่ม
เออโอเคเรื่องเครื่องมือ หมอลำเสนอแล้วโอเคแต่ว่าเครื่องมือยังไม่ส่งอ้าว
เออหมอลำเสนอแล้วสามกลุ่ม
ไล่ไล่เป็นรายกลุ่ม ให้ฟังหน่อยเอา ชื่ออยู่กับดรยโสธารา ติ๊กเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า มีกลุ่มไหนนำเสนอแล้ว แล้วก็ ยังขาดเครื่องมืออ่ะเดี๋ยวจะเป็นการตามงานไปในตัว เอาเอาเอาหลักฐานมาว่ากันก่อนครับ เอาคำมณีกลุ่มคำมณีเสนอหรือยังกับจักริดอ่ะ
อืม
เรื่องปู่ตานะคะที่คำมณีอะปู่ตานั้นน่ะไปถึงไหนแล้วคะ
อาจารย์ปู่ตานำเสนอแล้วอาจารย์
ปู่ตานำเสนอแล้วนะ
เครื่องเครื่องมือยังไม่เสร็จค่ะ
เออแล้วก็ทำเครื่องมือมานะครับทำเครื่องมือมา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ดินดาเข้ามาแล้ว
อาจารย์ปู่ตาแล้วก็
แล้วก็
สวัสดีค่ะอาจารย์
อ่า
ครับสวัสดีครับปรินรดาเข้ามาหรือยังครับ
อ่ากลุ่มประเด็นระดา
สายสารคามยังไม่เข้ามาสายอุบลมาแล้วสายสารคาม
อ่า
ยังไม่มาสายกาฬสินธุ์มาแล้ว
ตอนนี้สุรินทร์ฝนตกนะคะมืดไปหมดเลย
สุรินทร์ฝนตกครับครับโอ้โห
อ่าอุบลก็ตกแรงมากเลยเนี่ย
โอ้ ทาง
จับปลาค่ะอาจารย์
ทางอีสานใต้อีสานตะวันออกฝนตก
ครับ
ขอนแก่นครึ้ม
แรงมากเลย
ปลาเยอะฝนตก
ครึ้ม
แต่ไปไม่ถึงไม่ถึงลพบุรี
ครับครับ ลพบุรีไม่ตกใช่ไหมท่าน
ครึ้มๆแล้วมันมืดแล้วค่ะอาจารย์
เออ
มีแววแล้วค่ะอาจารย์
เหมือน เหมือนกับขอนแก่นคล้ายๆกัน
ผักหวานจะออกเยอะแล้วช่วงนี้
<coughs> อ้าวผักหวาน
อันอันอันอาจารย์ยี่แก้วอยู่อำเภอไหนครับ
อำเภอชัยบาดาลครับ
โอ้ผมผ่าน
ชัยบาดาล
ที่น้ำท่วมค่ะอาจารย์
บ่อย ชัยบาดาลผมผ่านบ่อยมากๆเลยผ่านเป็นประจำเลย
อาจารย์มาตอนไหนครับอาจารย์เพิ่งมาใช่ไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปผ่านอยู่ชัยบาดาล
อ๋อค่ะค่ะอำเภอ
เห็น
เออ
ชัยบาดาลครับ
ที่เขาว่าที่นั่นมี
ชัยบาดาลเนี่ยโรงเรียน
มา
ชัยบาดาลมีของขลังใช่ไหมคะเห็นว่ามีเกจิอาจารย์ของขลังเยอะ
เออไหนเจอครูแป๊บนะ
ของคลัง
ยิงเยอะ
ไป อย่าลืมไปดูงานโรงเรียน วิถีพุทธของดรอาจองค์ด้วยอยู่ชัยบาดาลหรือเปล่าผมเคยไปครั้งหนึ่ง
อ่ะ อาจารย์ยี่แก้วอยู่ตำบลไหนครับ
บัวชุมครับ
ตำบลบัวชุมเออชัยบาดาล
เวลาพยากรณ์อากาศมักพูดถึงตำบลบัวชุมนะชัยบาดาลเนี่ยนะ ใช่ไหมล่ะ
ครับลิงเยอะเยอะลิงอะ
เออเขาจะเวลากรมอุตุนิยมพยากรณ์อากาศจะระบุตำบลเนี่ยอำเภอชัยบาดาล
ครับ
ตำบลบัวชุม อืม
การจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อการพัฒนาผู้เรียนนี้
ของพ่อจะ
นี้มีเครื่องมือหรือยังคะมีเครื่องมือวิจัยหรือยังส่งอาจารย์หรือยัง
อ๋ออ๋อ เครื่องมือท่านกำลังสร้างอยู่นะครับเดี๋ยวผมกำลังสร้าง
ค่ะ
เดี๋ยวคงตรวจ ครับเอาไล่ไล่ให้ฟังหน่อยเอา
ก็จะมี หัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะแต่ว่าส่วนเปลี่ยนนะก็คือให้แต่ละกลุ่มนั้นอาบอกมาว่าได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะแต่ที่ว่าได้จดไว้นั้นก็คืออาการศึกษาแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับปัญหาเศรษฐกิจนะคะซึ่ง
อืม อืม อันอันนี้มีใคร
อ่าเห็นว่าท่านจักริดเอาไปแล้วตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นอ่าการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมในเรื่องของผีปู่ตาค่ะท่านอาจารย์
พูดนะ โอ้โห โอ้โหครับครับเอาต่อไปครับทีนี้
ค่ะ สองก็จะเป็นศึกษาอ่าโคกหนองนาโมเดลนะคะของท่านอาจารย์สมหวังกับท่านอาจารย์พศสุพิมลนะคะตัวนี้ใช่ไหมคะอันนี้ท่านมีเครื่องมือหรือยังโอ้ย
ครับ ครับผม
มาแล้ว
ระดับ Assistant Professor นี้ไม่น่าจะยากนะ
ส่งมาแล้วกำลังตรวจให้ <laughs> เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้พอบรรยายนี้เสร็จก็จะตรวจเครื่องมือให้
ค่ะแล้วก็
เสร็จหมดแล้วมั้งครับอาจารย์
ค่ะแล้วก็เรื่องที่สามก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมเรื่องหน้าที่พลเมืองโดยใช้วิจัยเป็นฐานอันนี้ของใครเอ่ย
อันนี้ ของใครครับเนี่ยของครูพิษณุไหม
จำ จำไม่ได้ว่าตอนนั้นใครเอาไปเนาะใช้วิจัยเป็นฐานว่าผมเองผมเองนะคะ
วิษ
เอ่อพยัคฆ์อรุณหรือเปล่า
เออ
เออเออน่าน่าจะใช่ใช่ใช่ท่านพยัคฆ์อรุณใช่ไหม
ท่านพยัคฆ์อรุณกับนิรุต
ผมอยู่กับเอ่ออาจารย์นิรุตครับเปลี่ยนเป็นเอ่อในเรื่องของเอ่อการจัดการเรียนการสอนเอ่อของครูพระสอนศีลธรรม
อ่านิรุต อ่าการสอน
อืมเออแต่ว่าไม่ทราบว่าได้เสนอยังยังไม่ได้เสนอนะท่านพยัคฆ์อรุณเพราะฉะนั้นไม่รู้
อ๋อ
เอ่ออาจารย์นิรุตเสนอครับ
ว่าอาจารย์นิรุต อาจารย์นิรุตแต่ว่าเขาเสนอแบบสั้นๆนะเพราะว่าวันนั้นรู้สึกว่าจะนำมาเฉพาะชื่อเรื่องวัตถุประสงค์หรือไงแต่ว่าในส่วนองค์ประกอบวิธีดำเนินการวิจัยก็
ท่านอาจารย์คะจำได้ว่ากลุ่มที่นำเสนอเป็นคร่าวๆนั้นก็คือหนึ่งก็คือของของผีปู่ตาของพี่คำมณีเนี่ยจะพูดคร่าวๆตอนนั้นยังไม่ได้ขึ้นโครงสร้างแล้วก็ของท่านพยัคฆ์อรุณก็ขึ้นคร่าวๆนะคะ
เออ โอเค ครับครับอ้าว ครับใช่ครับ
เอ่อประมาณสองสามกลุ่มฉะนั้นเนี่ยวันนี้คือต้องขึ้นให้เต็มรูปแบบเลยนะคะคุณพี่คำมณีค่ะ
มีมีมีอีกกลุ่มไหมที่ยังไม่ได้เสนอครับมีอีกกลุ่มไม่ใช่เหรอ
เอะ
ในเมื่อมันมีเจ็ด
ค่ะใช่ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของอ่า
เหลืออะไร
อ่าการศึกษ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 าการอ่าการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาเศรษฐกิจโดยใช้โดยใช้อะไรนะโครงสร้างอ่ะวิจัยโครงโครงงานใช่ไหมคะท่านท่านท่านพศสุพิสุพิมลใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ่าตัวนี้ของใครคะ
วิจัยโครงงาน
อันนี้ของใคร
มีมีใครมีใครรับไหมตัวเนี้ย
หรือหรือมีคนเปลี่ยนเรื่องไปแล้ว
อ่า แล้วก็เรื่องที่เจ็ดก็จะเป็นการส่งเสริมหมอลำนะคะ ตัวเนี้ยตัวหมอลำเนี่ยก็คือคุณลินดาแล้วก็ท่านอาจารย์ประสานนะคะ
โอเค
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่แปดก็จะเป็นวิชาประวัติศาสตร์โดยวิธีการสอนแบบความร่วมมือ
ครับ อืมมีไหมไม่มีใครรับใช่ไหมหัวข้อนี้
ค่ะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีครับ
ค่ะแล้วก็หัวข้อที่เก้านะคะก็จะเป็นในเรื่องของ อาอ่าการศึกษาวิชาภูมิศาสตร์โดยใช้อ่า
ให้เลือก่
ที วี แอล อะไรนะ Based Learning โดยใช้การตั้งคำถามนะคะ
ครับครับครับ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่น่าจะ
ไม่มีใครไม่มีกลุ่มไหน
ไม่ไม่น่าจะมีใครเอาสองสองหัวข้อโปรเจกต์นี้นะคะ
ครับครับครับ <coughs> ครับครับ สรุปแล้วก็ คงจะเหลืออยู่สามกลุ่มกลุ่มท่านพยัคฆ์กับอาจารย์
อาจารย์กุจักริด
อาจารย์นิรุต
อาจารย์จักริดใช่ไหมปู่ตา
เออ จาก กฤษกับใครอีกครับอีกอีกเรื่องหนึ่งนะมีอยู่อีกเหลืออีกสามเรื่องที่ยังไม่ได้เสนอโครงร่าง
น่าจะเป็นในเรื่องของ หมอลำเราได้เราแนะนำเสนอหรือยังคะพี่ลินดา
หืม
นำเสนอไปแล้วค่ะ
โอเค เครื่องมือเรากำลังทำอยู่ใช่ไหมคะ
<laughs>
ค่ะ
สงสารแม่ลูกอ่อนนะคะ <laughs> แต่ท่านพศสุพิมลท่านก็ไม่ไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่บอกว่าอะไรจ่ายค่าเทอมคนเดียวแต่จบด็อกเตอร์สองคนอันนี้ไม่ไหว
อุ้ยผมชอบใจผมชอบใจ กล่าวไป ยโสธราก็
เห็นทะเลาะกันอยู่ในจออยู่เรื่อยอะค่ะ
ไม่ใช่ผมชื่นชม
เออ เออ
อ่ะโอเคท่านจักริดพร้อมหรือยังคะ
ครับ
คุณพี่คำมณี
เออจะ ตัดคือ วิธีการ
ยังไม่พร้อมค่ะ คุณจักริดไม่สบายค่ะตอนนี้
อืม ความจริงวิธีการเนี่ยเพราะว่าบางบางอันผมเข้าใจอยู่นะว่าบางกลุ่มเนี่ยเอางาน
มี
เอางานวิทยานิพนธ์ระดับป.โทบ้างเอางาน อะไรที่เป็นงาน ที่มาปรับมาเป็นสาระ มันก็ง่ายนะเป็นแต่ตัดให้มันเป็น เพราะถ้าเป็นวิทยานิพนธ์มันจะมันจะมีความเข้มข้นกว่าเพราะเป็น ไอ เอส มันก็จะเบากว่า
อืม
เพราะฉะนั้นก็ไปปรับแค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไร เพราะว่าเอ่อที่ท่านทำมาแล้วก็มีแบบสัมภาษณ์ก็มีแล้วแบบสอบถามก็มีแล้วก็ตัดตัดส่งมา แต่ว่าเวลานั้นก็มาปรับ อันนี้อำนวยความสะดวกให้มากแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> รุ่นนี้
สาธุค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
รุ่นแรกรุ่นแรกอาจารย์ให้ให้ไม่ได้ให้ปรับมาจากวิทยานิพนธ์รุ่นแรกที่ผ่านมารุ่นที่เขาสอบ
โอ้
อะไรนะครับประมวลผล
กลุ่มโคกหนองนานี่หนักเลยนะเนี่ยอาจารย์ไม่มีแบบอย่างเลย
กลุ่ม <laughs> กลุ่มโคกหนองนานี่ถือว่าต้องทำงานเข้มข้นนะ
ไม่มีแบบอย่างเลยนะ
เหมาะเหมาะมากสำหรับ
ทำออกมา
อาจารย์
ท่าน
ดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวได้เอครับผม
ท่านพศ ท่านพศเก่งอยู่แล้วค่ะ
โอ้ย
ให้กำลังใจนะคะ
ไม่มีแบบอย่างเลยนะนี่ตายแล้วท่านสมหวัง
โอ้นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะเนี่ย
นั่นแหละอาจารย์จะได้ไม่มีข้อเปรียบเทียบอาจารย์ทำก่อนเลย
<laughs> ท่านประธานนั่นแหละ
เออ
ครับครับ
อย่าลืมนะครับโคกหนองนาแบ่งแบ่งข้อมูลด้วยนะ
เออแบ่งครับแบ่งข้อมูล
เข้าบทที่สองไปท่านแท็กซี่ไปเออบท
ข้อมูลบทที่สองแบ่งปันกันได้
เออ
ตื่นแล้วบ่แท็กซี่
ท่าน อาจารย์นิรุตเห็นเข้ามาแล้วไม่ทราบว่างานของกลุ่มเนี่ยพอจะเสนอโครงร่างแบบคร่าวๆได้ไหม ก็ก็ถ้าเกิดว่ายังทบทวนเอกสารยังมาอะไรยังเรียบเรียงไม่เสร็จก็เอาแค่ ชื่อเรื่องวัตถุประสงค์วิธีดำเนินการวิจัยนี่แหละครับที่ที่อยากจะเห็น นะครับส่วนเครื่องมือก็ค่อยว่ากันวิธีการดำเนินการวิจัยจะมีขั้นตอนอย่างไร นะครับอันนี้คือสิ่งที่จะน้อยนำเสนอโครงร่างให้เห็น แล้วก็ กัมมณีบอกว่ายังไม่พร้อมแล้วอีกอันหนึ่งใครนะ ดร yasothara เรื่องที่สามเป็นของใคร
การจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเรื่องหน้าที่พลเมืองโดยใช้วิจัยเป็นฐานนะคะ
อันอันนี้มีใครรับไปไหมไม่ใช่เขาเปลี่ยนไป
ไม่น่าจะ ไม่น่าจะนะคะ
น่าจะไม่มี น่าจะไม่มีนะ
อืม
เพราะไม่เห็นมีใครเขียนโครงร่างมาเลย
ครับ ครับเพราะว่ามันมันมันจะครบครบครบกลุ่มกันแล้ว
ครับก็แสดงว่าเหลืออีกสองกลุ่มนะครับยังไม่
ค่ะ
ครับ
เสนอ ในช่วงนี้ก็ลองลองวิธีการวิจัยวิธีดำเนินการวิจัย การวิจัยแบ่งออกเป็น ขอบเขตของการวิจัย ขอบเขตด้านเนื้อหา ขอบเขตด้าน กลุ่มเป้าหมาย ขอบเขตด้านพื้นที่ไหมเราจะแบ่งแล้วแต่ว่าจะเอาละเอียดขนาดไหนนะครับ แล้วก็เครื่องมือวิจัยใช้อะไร ถ้าวิจัยภาคสนามซึ่งออกแบบแล้วก็คือเป็นแบบสัมภาษณ์นั่นแหละครับไม่ไม่มีแบบสอบถามเพราะว่า เพราะว่าเราเน้นวิจัยเชิงภาคสนามสัมภาษณ์ลงมาวิแล้วก็นำข้อมูลที่ได้จากสัมภาษณ์มาวิเคราะห์เชิงพรรณนาวิธีตามนัยยะตามอุปนัยวิธีนะครับ นั้นจากนั้นก็นำเสนอ โดยเฉพาะวัตถุประสงค์สองข้อข้อที่หนึ่งก็ ถ้าออกแบบบางเรื่องมันเป็นการศึกษา เขาเรียกว่าเนื้อหาเราก็ได้จากเอกสารงานทางวิชาการใช่ไหมครับอันนั้นอันที่สอง แนวทางแนวทางนี้ได้จากการสัมภาษณ์มาตอบโจทย์วิจัยก็อยู่แค่นี้แหละครับ ไอ เอส แบบ ตามแนวของมจรเราสายพระพุทธศาสนาก็จะทำอย่างที่ว่ามา
ค่ะ
นั้นก็
จริงๆแล้วก็อยากให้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 เสร็จเร็วๆปิดเล่มเร็วๆค่ะท่านอาจารย์เพื่อที่จะได้ ให้นิสิตอ่าที่เป็นเจ้าของผลงานเนี่ยน่าจะได้นำมาตีพิมพ์ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์อันนี้เขารับสังคมด้วยแล้วก็ผู้ทรงสามแล้วเขาเขาเขาจะเปิดเขาจะเปิดอีกเพราะว่าประมาณประมาณวันวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเขาลงลงระบบให้ยโสธราแล้วค่ะอาจารย์ในนี้เขาจะเปิดรับรับรับงานใหม่เข้ามาแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าถ้ามันเสร็จทันเนี่ยเราจะได้สามารถเข้าส่งเข้าระบบก่อนผ่านเพียผ่านอะไรก่อนเนี่ยน่าจะใช้ระยะเวลาประมาณสามถึงสี่เดือนก็น่าจะได้ปรับแก้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็น่าจะประมาณท้ายท้ายปีก็น่าจะได้ตีพิมพ์ก็น่าจะได้ไปสักหนึ่งบทความอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เอาอย่างนั้นนะ อ่า อืม อืม อืมอืมอืม โอ
ว่าถ้าใครอยากอยากได้เป็นฐานสองนะคะแต่ผู้ทรงคุณวุฒิเขารอสอสามสามท่านนะคะอาจารย์
้ครับ
สามท่านเขาปรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมครับครับ ครับครับ
อืม
โอเคนะเพราะฉะนั้นมันเหลืออยู่สองกลุ่มเองนะครับก็ <coughs> ในเมื่อยังไม่ พร้อม ก็ จะให้ทำยังไงดีล่ะครับผม ก็ไม่มีงานมาวิพากษ์ เมื่อไม่มีวิพากษ์เดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์
อาจารย์ก็อาจารย์คะยกชั่วโมงนี้ให้ให้นิสิตทำงานในส่วนนี้เลยค่ะอาจารย์ไม่งั้นมันจะเป็นดินพอกหางหมูค่ะ
<laughs> เสนอดีเสนอดี
เออให้ให้ทำในชั่วโมงค่ะอีหลีได้ค่ะอาจารย์
ว่าว่าแต่จะ
เลย
ว่าแต่จะทำกันไหมทำจริงๆนะยกให้เดี๋ยว
กำลังนั่งทำอยู่เนี่ยค่ะ
เอาเอาอย่างนั้นเดี๋ยว
โอ้โห
เอางี้ อาจารย์กลุ่มอาจารย์นิรุต กับท่านพยัคฆ์อรุณก็เอ๊ะทำไมมีแค่สองคนครับกลุ่มนี้ แล้วกลุ่มของคำมณีกับจักริด ปรับโครงร่างให้เห็นถ้าเสร็จ แล้วอาจารย์จะรอส่งซิกมาถ้าเราจะ เราจะไปปิด
อาจารย์คะกลุ่มสองคนนั้นยัดเข้ากับกลุ่มอื่นเป็นกลุ่มละสี่ก็ได้ค่ะอาจารย์อาจารย์ก็จะได้ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากในการตรวจมันมันหลาย
ชั่วโมง แต่ว่า ไม่ ไม่ก็ในเมื่อท่านจะทำแล้วก็ ผมว่ามันก็โอเคนะถ้าน้อยเดี๋ยวหาสมาชิกกลุ่มไหนที่มันเกินสามคนก็เอามาเข้ากับอาจารย์นิรุตก็ได้ ช่วยกัน ช่วยกัน นะเอางี้ เออลืมถามปรินรดาไม่ทราบว่าเครื่องมือวิจัยเนี่ย ได้เขียนเป็นดราฟหรือยังครับถ้าเขียนเสร็จแล้วก็ส่งมาทางไลน์หน่อยเดี๋ยวตรวจให้ ในช่วงนี้
อ๋อได้ได้ได้ค่ะอาจารย์กำลังดำเนินการอยู่อะค่ะยังไม่เรียบร้อย
เอาอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ถือว่าทำงานเหมือนกับลินดาเสนอมาก็โอเค เดี๋ยวอาจารย์ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเจอกันนะครับเดี๋ยวทำงาน ช่วยกันกลุ่มไหน กลุ่มไหนที่มีข้อมูลก็ส่งไปช่วยกลุ่มที่ยังไม่มีอ่าเดี๋ยวถือเป็นการทำงานในชั่วโมงอาจารย์จะตรวจเครื่องมือ
ครับ ครับ
อาจารย์สุพิมลนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูของกลุ่มปริลดาโอเคแล้วก็มาพบกัน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโอเคครับ
ครับ ครับ <coughs> ก็จะได้มอบงานผ่าน <coughs> ผ่านช่องนี้เลยเนาะ
ครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพิมพ์งานมาดูไว้ไว้โอเค
เอ่อท่านท่านสมหวัง
คุยกันภายในกันแล้ว
ครับ ครับ
ดู
กันนะครับ
ครับ
ดูดูในได้ส่งให้ท่านแท็กซี่ด้วยเนอะ เอ่อท่านแท็กซี่ดู <coughs> บทที่สองเริ่มบทที่สองวรรณกรรม หาวรรณกรรมโคกหนองนาเนอะ
เราอาจารย์คะเราเริ่มเรียนอีกทีเอ่อสิบห้าจุดสามศูนย์ใช่ไหมคะ
จ้า สิบห้าจุดสามศูนย์ก็ปล่อยลิงก์มา
อ๋อ
สิบห้าจุดสามศูนย์
ใหม่เด้อท่านยี่แก้ว
ครับครับใช่ครับใช่ครับ
ครับหรือไม่ท่านยี่แก้วจะจะอยู่ตรงนี้อยู่ท่านท่านท่าน <coughs> นั่งเฝ้าห้องอยู่
ครับอาจารย์
เป็นคนที่มาตรวจ
ท่านยี่แก้วนั่งเฝ้าห้องอยู่
ครับครับผมอยู่นี่ครับอาจารย์
ครับ
ไฟออกไปเดี๋ยวไป
มีใครพอจะมีแนวทางแนะนำอ่าติดต่อกับอาจารย์นิรุตได้ไหมครับ ไม่เห็นอาจารย์นิรุตเข้ามาเลยครับ
อาจารย์นิรุตแกก็นั่งเฝ้าห้องศีลธรรมแหละ พักสอนศีลธรรม <laughs> เป็นเจ้าของเป็นเจ้าของห้องซูม
อาจารย์สุพิมล
ครับ
อาจารย์สุพิมล
อยู่ไหนเราไม่เห็นเลยครับอาจารย์นิรุต
ส่งงานอาจารย์วิรัตส่งส่งช่อง
นะ
ช่อง
เออ
ปีสองทับหกสี่นี่ใช่ไหม
ใช่เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนเนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ เอส ดี ไม่ใช่ มันเป็นอีกช่องหนึ่งมันเป็นอีกช่องหนึ่ง
แสดงว่าผมยังไม่มีกลุ่ม
ที่เป็นของรายวิชาท่านนะคะลายของรายวิชาของอาจารย์
ครับมันเป็นอีกช่องหนึ่ง เป็นเป็นลายกลุ่มวิชาของท่าน
ใช่ภาษาภาษาหรือเปล่า
เป็นลายกลุ่มวิชาของท่าน เป็นรายวิชาของท่านที่ชื่อว่า เอ่อปอเอกปอเอกอาเก้าขีดสิบเอ็ดภาษานั่น
ผมยังไม่มีนะ
เอ้า ยี่สิบคนนะเนี่ยยี่สิบคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปดูมีที่ชื่อท่านหรือเปล่า
อ้าวไปอยู่ใส่มาคือบอกมีบัดนี้อ้ายเอ้ย
อ้าว
อ่า
อ้าวแย่แล้วแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่ทำไมท่านสมหวังตกล่ะแท็กซี่
ของอาจารย์
เออพี่น้องเจ้าของเขาบอกเข้าเด้อเดี๋ยวนี้
อ่า
น่ะเห็นบ่ล่ะเห็นบ่
แหมบ่เห็นเด้เนี่ย มันบ่เห็นทาง
พี่ถิ่มน้องนี่บ่ผ่านพัฒนา
แท็กซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดู
ใหม่
แท็กซี่แท็กซี่
ก่อนว่าท่านมีหรือเปล่า ท่านไม่มีเดี๋ยวจะดึงเข้า
ของอาจารย์พระครูภาวนาเด้ล่ะ ส่งส่งงานท่าน
มียี่แก้วมียี่แก้วปริญดา
ท่านทางไหน
ของผมก็ไม่มี
อ้าวเหรอ โอ้ยทำไมไม่เข้าล่ะเนี่ย
แน่
ของพระครูภาวนาผมก็ไม่มีไม่ได้อยู่ในกลุ่ม
เออไม่มีจริงๆด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเชิญเดี๋ยวผมเชิญได้ไหมเนี่ย เพิ่มเพื่อนนะ
ยี่แก้ว ไม่ไม่แบ่งเพื่อนเลย
อ้าวยี่แก้วทำไมไม่ชวนเพื่อนบ้างโอ้ยยี่แก้วเนี่ยอยู่ไกลเพื่อนไม่พอนะเนี่ยยัง
อ้าวตื่นนอนเราก็แท็กซี่เลย
ยังห่างไกลด้วย
พี่แก้วยังเป็นปัญหากับลิงลพบุรีอยู่วันๆเนี่ย
อะไรนะ
เอาอยู่ว่าจะเอาไปฟ้าคอนเสิร์ตนี่เอาอยู่บ่
วันๆไม่ได้ทำอะไร ไล่แต่ลิง
เออ เออ
ไม่ลิงลิงมันเป็นยศเนาะมันรักของเลย
ของ กับกับของอาจารย์พระครูภาวนา
ไม่ได้นะ ไปหาไล่ไปหาไล่บริวารของพระการเขาไม่ได้นะเดี๋ยวเขาจัดนั่นเอาขย่มเอา
อัน
เดี๋ยวผิดผีนะผิดผีเด้อ
อาจารย์มันไม่ใช่ของพระการครับของวัดมันอยู่ในวัดอ่ะนะ
<laughs>